สวัสดีครับ วันนี้ เรามาเจอกันอีกครับในคลิปของ หลวงปู่ทวด วัดช้างให้รุ่นใต้ร่มเย็นปี 2526 นะครับ วันนี้เจอกันในบล็อก กระสาบ หูขีด เนื้อทองแดงชุบนิกเกิลครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับผม นี่นะครับ นี่คือเนื้อนิกเกิล เนื้อทองแดงชุบนิกเกิลครับผมด้านหน้าจะ นี่ครับหลวงปู่ทวดด้านหน้า โอเค ครับชัดนะครับ นี่ด้านหน้าหลวงปู่ทวดครับผม นี่ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมครับผม ที่เขาแยกบล็อกกระสาบนะครับ นี่คือกองกระสาบได้จัดสร้างขึ้นมาครับผม ตัวหนังสือสวยๆครับผมเนี่ยตัวหนังสือสวยๆแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นหนังสือแบบเขียนอันนั้นก็เรียกบล็อกวัดนะครับแต่นี่เป็นบล็อกกระสาบกองกระสาบได้ออกมานะครับ แล้วก็ที่ก็เรียกว่าหูขีด หูจะมีสองขีดอยู่ตรงนี้ครับผมเห็นไหมเห็นไหมครับ โอเคนะครับ ชัดเจนครับผม นั่นไงครับสองขีดชัดๆครับผมเนี่ยสองขีด ชัดเจนนะครับเนี่ยตรงนี้สองขีดนะครับ โอเค แล้วก็ด้านหน้า หลวงปู่ทวด ในการพิจารณา ของแท้ เนี่ยครับด้านริ้วจีวรตรงนี้ด้านหน้าตรงนี้นะครับ จะมีสามจีบนะครับเนี่ยสามเส้นตรงเนี้ย1 2 3เนี่ย ตรงหน้าอกนี่ครับ จะมีอยู่ นั่นไงครับผมเห็นไหม นั่นไงครับ ครับผม พิจารณาให้ครับผมรุ่นนี้ และก็ ตรงนี้ครับผม ตรงมุมด้านขวาด้านบนนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับจะมีเส้นขนแมวอยู่จะมีเป็นเส้นๆอยู่ครับผมประมาณ3 4 5 เส้นตรงนี้ครับผม เห็นไหมครับนั่นนั่นไงนี่ไงนี่ตรงนี้ครับผม เนี่ยในมุมเนี้ย พิจารณาดูได้เลยครับผม ของแท้จะมีครับผมเนื้อเฉพาะเนื้อในนิกเกิลนะครับเนื้อทองแดงชุบนิกเกิลนะครับที่มีแต่เนื้อรมดำผมยังไม่ได้สังเกต นี่นะครับ ผ่านไปอีกหนึ่งจุด ดูง่ายใช่ไหมครับ อีกจุดหนึ่ง บาตัดครับผม ตรงนี้นะครับ จำว่า ด้านหน้าอาจารย์ทีมตรงนี้เราพลิกขึ้นมาดูบนบ่าตัดบนนี้ครับ ตรงนี้ครับผม นี่ไงครับผมสิ้นตรงนี้หนึ่งสิ้น ใช่ไหมครับ เข้าใจนะครับเห็นไหมเห็นไหม ชัดเจนนะครับ นี่ไงครับ เนี่ยบนนี้ครับผม เห็นนะครับ มันสีมันเวลมันส่องยากเหลือเกินครับผม เห็นไหมครับ โอเคนะครับ เนี่ยแค่นี้เราก็พิจารณาได้แล้ว ว่าเป็นของแท้นะครับ เนี่ยตรงหูก็มีรอยปลิ้นเหมือนกันครับ เนี่ย วันนี้ผมมีมา3เหรียญครับผม มีมา3เหรียญครับผม นี่ครับ3เหรียญ มีมา3เหรียญครับผม3เหรียญนะครับ ครับเดี๋ยวให้ดูทั้ง3ตัวเลยทั้งไม่ใช่ทั้ง3ตัวขอโทษด้วยครับ ให้ดูทั้ง3เหรียญครับผม นี่นะครับอาจารย์ทิม ดูอย่างนี้เลย เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่เหรียญที่1เหรียญที่2เหรียญที่3ตรงนี้ดูยากหน่อยครับผม นี่ครับ นี่ตรงนี้ ครับผมชัดเจนนะครับนี่ดูรอยตัดด้วยครับผมให้พิจารณาดูกันรอยตัด ครับนี่ลักษณะตัดแบบนี้ครับผมลักษณะตัดแบบนี้นะครับ ลักษณะการตัดนะครับ ตรงนี้ก็จะมีครับผมเนี่ยตรงนี้ 1 2 3มีครบทั้ง3เหรียญครับผม นะครับผมมี3เหรียญนะครับตอนนี้ และถ้าท่านใดอยากจะเช่าบูชาจากผมไปก็ทัก ID มาได้นะครับผม ID ก็ 0897082189 นะครับ ยังไงก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ